ต้องการสร้างความเดือดร้อน เราไม่ คำประกาศเครือข่ายประชาชนภาคใต้ ฉบับที่หนึ่ง ปฏิบัติการเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด เราไม่ต้องการแผนพัฒนาทำลายชีวิต คนท้องถิ่นต้องการกำหนดชีวิตตนเอง เรียนพี่น้องประชาชนไทย และทั่วโลก ผ่านสื่อมวลชนทุกแขนงทั้งในและต่างประเทศ ก่อนหน้าการจัดตั้งรัฐบาลปัจจุบัน เครือข่ายชุมชนคนภาคใต้หลายจังหวัด ได้ลุกขึ้นปกป้องท้องถิ่นตนเอง จากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมขนาดหนักในอนาคต นโยบายการถมทะเล ภายใต้การวางแผนของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ บริษัทของนักลงทุนข้ามชาติ และพรรคการเมืองต่างๆ ทำให้แทบทุกจังหวัดในภาคใต้ของประเทศไทยจะถูกเปลี่ยนโฉมหน้าเพื่อรองรับอุตสาหกรรมแบบเต็มรูปแบบ หรือที่พวกเราเรียกร่วมกันว่า อุตสาหกรรมเลื่อนลอย ที่คนกลุ่มน้อยและร่ำรวยอยู่แล้วเท่านั้น ที่จะได้รับประโยชน์ ทั้งยังเปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อยๆอย่างไร้ความรับผิดชอบ ข้อเสนอ ของพวกเรา ทุกรัฐบาลที่ผ่านมาต่างละเลย ไม่แยแสต่อเสียงทักท้วง พยายามถ่วงเวลาไม่มีความตอบที่ชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไร บัดนี้ รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากพรรคเพื่อไทย ยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่าจะดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ที่ภาคใต้ ผ่านนโยบายของพรรค ผ่านการปราศัยผ่านการให้สัมภาษณ์ในหลายโอกาส ทั้งโดยตัวนายกรัฐมนตรีเองและรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลณโอกาสนี้พวกเราชาวภาคใต้และเพื่อนมิตรจากหลายภาค ได้เข้าร่วมปฏิบัติการเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด และพร้อมกันนี้ เรามีคำประกาศถึงรัฐบาลใหม่และพี่น้องประชาชนชาวไทยในโอกาสแรก ดังนี้ หนึ่ง เราไม่ต้องการนโยบายพัฒนานิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่ในทุกพื้นที่ในภาคใต้ เราไม่เอานโยบายการขนส่งสะพานเศรษฐกิจเพื่อรองรับอุตสาหกรรมทุกชนิด เราไม่เอานโยบายการพัฒนาพลังงานน้ำมันเพื่อทุนข้ามชาติ เราไม่เอาแผนพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ที่เต็มไปด้วยการทำลายชีวิตของคนท้องถิ่นหรือนโยบายอื่นใดก็ตามที่กำหนดโดยคนอื่น หากเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด เปรียบเสมือน เส้นทางสายหลักในการพัฒนาภาคใต้ เราก็ย่อมมีสิทธิ์กำหนด หมดเวลาสำหรับการพัฒนาที่พวกเขากำหนดให้ สิ่งที่เราต้องการคือ นโยบายการพัฒนาที่ประชาชนคนท้องถิ่นเท่านั้นที่จะกำหนดขึ้นเอง พี่น้องที่เคารพ เราทราบดีว่าท่านทั้งหลายอาจมีคำถาม ว่าถ้าไม่เอาอุตสาหกรรม ไม่เอาการพัฒนาพลังงาน ไม่เอาน้ำเงินไม่เอาโครงการอื่นๆที่เขากำหนดให้ แล้วชีวิตของเราจะอยู่ได้อย่างไร จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร จะมีเทคโนโลยีใช้ได้อย่างไรณวันนี้ เรามีคำตอบให้กับท่านแล้ว เรามีเส้นทางที่เรากำหนดแล้ว พี่น้องที่เคารพ เพื่อผลักดันสิ่งที่เราคิด เพื่อผลักดันสิ่งที่เราแถลงมาข้างต้น วันนี้ เราพร้อมที่จะทำทุกอย่างเท่าที่สิทธิ์ของประชาชนจะกระทำได้ อย่างไรก็ตาม เราไม่ต้องการก่อปัญหา ไม่ต้องการสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ขอให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามปฏิบัติการเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด ในลำดับถัดต่อไปจากนี้ เข้มขึ้น ข้นขึ้น ดูเดือดขึ้นแน่นอนพี่น้องครับ ด้วยความสมานฉันท์คณะทำงานเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด เครือข่ายประชาชนภาคใต้ ยี่สิบเอ็ด สิงหา สองห้าห้าสี่ พี่น้องครับสวัสดีครับ